สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะ3คนนะคะหยกนะคะ
ชิวค่ะ
เฟิร์นค่ะ ค่ะ วันนี้พวกเรามี mission นะคะ มาให้2คนนี้ทำกันนะคะ นั่นคือใช้เงิน 100 บาทนะคะ เข้ามาซื้ออาหารหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในมอเกษมบัณฑิตแห่งนี้นะคะ โดยที่เราจะให้เงินคนละ 100 บาท รับเงินไปจากเงินนี้นะคะจะใช้เวลา 15 นาทีนะคะ ในการเล่น mission นะคะ โดยข้อแม้หลักก็คือเราต้องมีอาหารมื้อหลัก1มื้อนะคะ นั่นคือข้าวนั่นเอง เดี๋ยวเราจะแบ่ง 2 คนนี้นะคะ เดี๋ยวให้เป่ายิงฉุบกันนะคะ ว่าใครที่จะได้ซื้ออาหารภายในมอ และใครที่จะซื้ออาหารภายนอกมอนะคะ เชิญค่ะ แพ้ซื้อในมอ ชนะนอกมอยางยิงยาวมากก็เดี๋ยว ยางยิงยาวพร้อมไหมคะ ยางยิงยาวปรากฏชุบ เป็นว่าเฟิร์นนะคะนอกมอค่ะ และน้องชิว
อยากเป็นคน
ในมอ <laughs> ในมอนะคะ เดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน 15 นาทีนี้ใครจะได้เยอะมากที่สุดไปค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้เงินมาแล้วนะคะ100 บาทจ้ะเราจะซื้ออะไรได้บ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ มันจะมีหน้ามอมันจะมีชานมไข่มุกมีก๋วยเตี๋ยวเรือมีร้านขนมจีนมีไก่ทอดด้วย มีข้าวแต่ขนมจีนมันเป็นข้าวไหมอะ ผิดกติกาไหมอะ เอาขนมจีนดีกว่า สวัสดีค่ะ ขนมจีนอันนี้ชุดละ35ใช่ไหมคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นร้านขนมจีนนะคะ ที่อยู่ข้างมอค่ะ ก็จะมีน้ำยากะทินะคะ น้ำยาป่าชุดละ35 บาทค่ะ35 บาทเราก็จะเหลือตังค์อยู่65 บาทค่ะ
ว่าจะ เดี๋ยวไปที่โรงอาหารก่อนค่ะ เดี๋ยวไปดูว่าข้างในวันนี้เขาเปิดอะไรกันบ้าง ตอนนี้ 11:05 น.ชิวต้องกลับมาที่เดิมประมาณ 10 โมง เฮ้ย 11:20 น.หลงเวลา และตอนนี้นะคะชิวก็อยู่ที่หน้าโรงอาหารของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรขายบ้าง เนี่ยที่เห็นข้างๆตอนนี้นะคะเขาก็ช่วงนี้มีโควิดนิดหน่อย แต่ว่าเขาก็จะมี เหมือนเป็นแผ่นพลาสติกกั้นนะคะ เพื่อที่จะแบบป้องกันไม่ให้นักศึกษาเนี่ยใกล้ชิดกันมากเกินไป แต่ตอนนี้ชิวยังหาไม่ได้เลยนะว่าตัวเองจะกินอะไรดี มันต้องหลากหลายใช่ปะ เอา แยกเขาเรียกอะไรเอาราดข้าวแล้วกันค่ะ
ใส่กล่องนะคะ
อันนั้นไก่อะไรอ่ะ ไก่ย่างเอาไก่ย่างแล้วก็เอาหมูหวานเท่าไหร่คะสองอย่าง 35เองเฮ้ยหลากหลายมันต้องครบ5หมู่วะมีเนื้อแล้วอ่ะขาดผัก เดี๋ยวขอแถมฟักทอง2ชิ้น ใส่กล่องไปเลยเฮ้ยของข้าวหมูแล้วเห็นปะ อย่าบอกใครเขานะว่าหนูทำวิธีนี้ เย้ นี่มีของคาว มีผักแล้ว มีเนื้อแล้ว มีข้าวคาร์โบไฮเดรตตอนนี้เหลืออยู่ที่65 บาท
ผลไม้ต่อเลยดีกว่าเนาะ อันนี้ชิ้นเท่าไหร่คะ
20ครับ
เอาอันนี้ชิ้นหนึ่งค่ะ แคนตาลูปนะคะ20 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ได้อะไรบ้าง
ตอนนี้นะคะเฟิร์นมีไก่ป๊อปมีผลไม้ มีขนมจีนค่ะ แล้วก็เหลือตังค์อยู่25 บาท
นี่เรามาถึงร้านวาฟเฟิลของในมอแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ตอนป.ตรีก็จะมาชอบกินกัน มันจะมีรสหนึ่งที่ชิลแบบว่าแย่งกินกับเพื่อนมาตลอดเลยก็แบบจะเป็นวาฟเฟิลรสชีส เดี๋ยวไม่รู้ว่าวันนี้เขาหมดอะไรหรือยัง ลองดูมีเยอะมากเลย เท่าไหร่คะ
30ค่ะ
ชาละเท่าไหร่คะ
จ้า10 บาทไป20จ้ะ
แก้วละ20เอาดีไหมเอา น้ำเปล่าดีกว่า ใจไม่กล้าพอ เท่าไหร่คะ
อยากกินโตเกียวด้วยอ่ะ ไม่มีตังค์แล้วอ่ะ
ขอเลย
เอาอันเดียวได้ไหมอ่ะมีอันไหนที่มัน10 บาทป่ะคะ เอา10 บาทอันนึงค่ะ เนี่ยค่ะ ได้โตเกียวมาแล้ว1ชิ้นค่ะ10 บาท แล้วเราก็จะเหลือตังค์อีก เท่าไหร่เนี่ย
10ป่ะ
15 บาท
ฝรั่งเท่าไหร่คะ
ฝรั่ง25
อุ้ย25พอดีเลย ของฝรั่ง ก็เอาให้ครบไงเรามีข้าว มีขนมใช่ไหมข้าวเนี่ยเราครบแล้วมีทั้งเนื้อมีทั้งผักแล้วก็ตอนนี้มันมีน้ำเปล่าดีต่อสุขภาพไงเราก็แบบว่ารักสุขภาพขึ้นมาอีกนิดนึงด้วยการกินผลไม้
อยากกินไอติมอ่ะแต่ว่าเหลือแค่15 บาทอ่ะ
ทำไงดี
กินชานมแล้วกันเนาะ
ขอไหม
เรามี15 บาทเราทำไงอ่ะ พี่คะ เอาชานมแก้วนึงค่ะไม่ใส่ไข่มุกหนูขอจะเอาแค่15 บาทได้ไหมอ่ะหนูทำเคสแล้วตังค์หนูหมดแล้วอ่ะ
ได้ค่ะ
ใจดีมากร้านนี้ข้างมอนะคะไอขีชานมไข่มุกค่ะ ร้านนี้ใจดีมากนี่นะคะเราก็ได้ครบหมดแล้วนะคะได้น้ำได้ข้าวได้ผลไม้แล้วก็ได้ของกินเล่นค่ะเดี๋ยวเราไปดูชิวกันนะคะว่าชิวได้อะไรมาบ้างค่ะ
นี่นะคะทั้งหมดที่ชิวได้มานะคะคิดว่าน่าจะ ครบแล้วแหละแต่ไม่รู้ว่าจะมากน้อยกว่าพี่เฟิร์นมากแค่ไหนเดี๋ยวเราจะไปรวมกันที่จุดรวมนะคะเพื่อที่จะเจอกับพี่หยกแล้วก็พี่เฟิร์นอีกทีนึงค่ะ ก็ อ้าว
มาทำอะไรกันพี่สวัสดีครับไปทำอะไร
นี่วันหนูมาซื้อของ
ไหนแบ่งพี่กินมั่ง
ใจเย็นอย่าหนูแบ่งให้แต่เป็นพี่พี่ต้องเลี้ยงน้องอ่ะ
อ่ะไปแต่พี่พาไป
เฮ้ยจริง
ข้าวไปแต่ของฟรีเลย
ก็เดี๋ยว เราจะแอบให้พี่กบนะคะเลี้ยงขนมเราเพื่อที่จะได้ของมาเพิ่มนะอย่าไปบอกใครนะว่าใช้วิธีร้ายกาจขนาดนี้ ไปค่ะ ไหนพี่กบพาหนูไปร้านไหน
มาจ๋า ขอข้าวฟรีสักกล่องได้ป่ะให้น้องเอาอะไรดีเอาอะไรดีสั่ง
ต้มยำนี่แหละน้องว่า
ต้มยำน่าทานมากนี่ร้อนมีเตาแก๊สอุ่นให้เราตลอดเวลา ยังไงอย่าลืมมาแวะทานกันนะครับร้านมะเยี่ยมที่สุดเลย
ก็ตอนนี้นะคะเราก็ได้ของมาเพิ่มแล้วค่ะเป็นต้มยำแบบเขาจะแปลกใจป่ะว่าแบบเฮ้ย100แล้วแบบทำไมได้ถึงไก่ย่างได้หมูหวานได้ต้มยำทำไมอีกมันเกิน100แล้วนะที่จริงแต่เราจะไม่บอกใครถึงเรื่องนี้ เราจู่ๆไว้
นี่ได้แล้วขอบคุณค่ะ
ไปรีบไปที่จุดรวมดีกว่าขอบคุณค่ะพี่ก
บ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บขอบคุณนะคะ
เอาละค่ะ เราได้กางอาหารทุกอย่างไว้บนโต๊ะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปดูทางฝั่งน้องชิวก่อนนะคะ น้องชิวนะคะ ใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ ถึง 15 นาทีไหม
ถึง
ถึงนะคะอ่ะมาดูค่ะว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ ก็จะมีหนึ่งอย่างเป็นน้ำนะคะ แล้วก็จะมีผลไม้นะคะ แล้วก็จะมีข้าวหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็ข้าวอีกหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็จะมีขนมนะคะอันนี้ก็จะรวมๆแล้วอยู่ได้ 5 อย่างนะคะ แล้วมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะของคุณเฟิร์น
1 2 3 4 5 อันนี้แยกคนละ
อันนี้คนละร้านนะคะ 5 อย่างเท่ากัน คุณพระเราจะมาตัดสินกันนะคะ โดยการ นอกจากที่คุณเขาได้ของมาเท่ากันแล้วนะคะ เป่ายิงฉุบค่ะ ใครชนะก็ 1 2 3สรุปสุดท้ายแล้ว คนชนะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ คุณขาแล้วคนแพ้ล่ะคะ สูบหน้าเข้าไปค่ะ ร้องไห้เข้าไปค่ะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทานอาหารที่อยู่ตรงหน้ากันนะคะแล้วเราก็จะแบบเลี้ยงส่งให้คุณเฟิร์นเขาได้ไป vlog ถัดไปที่แบบว่าพานั่นไปพาเด็กต่างชาติไปกินนะคะ
และอย่าลืมนะคะติดตาม vlog ของเราใน KBU Around Campus ทุกคืนวันศุกร์เป็นเวลา 2 ทุ่มนะคะสำหรับตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่า 100 บาทเนี่ยก็สามารถอิ่มอร่อยได้ในทั้งใน KBU แล้วก็นอก KBU เลยค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปคลิปจะเป็นยังไงเนี่ยก็ติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับตอนนี้เนี่ยขอป้อนขนมพี่หยกกันค่ะ เอาไปเลย
อุ้ย
กินผลไม้ด้วย
อร่อยอ่ะ
เอาเข้าไป กินเข้าไป
อร่อย
กินขนมแล้วต้องกินน้ำด้วยเพื่อน
กินเร็วกินเร็ว
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะใจเย็นๆ